สวัสดีครับ ผมหมีเหงา Channel นะครับ หลังจากที่ธาตุไม้ได้เข้ามาในเกมในช่วงปลายปีที่แล้ว ก็บอกได้เลยว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเกมมาก เนื่องจากเป็นธาตุใหม่ที่เข้ามาและยังเปิดการเล่นใหม่จนหลายคนเริ่มพูดว่าธาตุเนี้ยจะมาเป็น Meta ใหม่ของ Genshin นะครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาแชร์ความคิดว่าธาตุไม้นั้นสำหรับผมจะกลายเป็น Meta ใหม่ หรือจะเป็นแค่ตัวช่วยผู้เล่นให้ได้เล่นของใหม่ๆเท่านั้น ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาพูดถึงนิยามคำว่า power creep ก่อนนะครับ การ power creep เนี่ยคือการออกแบบตัวละครใหม่ๆที่จะมีค่าพลังมากขึ้น หรือมีความสามารถมากขึ้น ที่จะทำให้ตัวละครเก่าๆนั้นหมดความสำคัญและไม่ถูกหยิบมาเล่นอีกต่อไป และจะทำให้เกมไม่ balance ในท้ายที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะทุกคนเนี่ยจะมีความอยากที่จะได้แต่ตัวละครใหม่ๆเท่านั้น ซึ่งหลักการนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่มักจะเกิดขึ้นในเกมของกาชาหลายๆเกมนะครับ พอเราพูดถึงในด้านของ Power Creep แล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ย Genshin Impact เป็นเกมที่สามารถ manage ในเรื่องของ Power Creep ได้ดีมาก เพราะว่าตัวละครทุกตัวจะมีส่วนของการแลกเปลี่ยนกันอยู่ โดยการเล่นนั้นหากว่าอยากได้ตัวที่ทำ damage ได้สูง ก็ต้องแลกบางอย่างมาครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนอะ อย่างเช่นตัวหูเต่าเนี่ย เราสามารถที่จะทำ damage ได้กับศัตรูประเภทมอนเดี่ยวหรือมอนน้อยๆได้ดีมาก แต่ก็มีข้อเสียก็คือเป็นตัวที่ต้องฝึกการเล่น รวมถึงเป็นตัวที่เก่งสำหรับ monster น้อยๆเท่านั้น หรือในขณะเดียวกันตัวอายากะที่เก่งกับมอนหมู่มากๆ ก็จะมีปัญหากับ monster ที่แช่แข็งไม่ได้เป็นต้นครับ แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมามันเกี่ยวกับธาตุไม้ยังไงล่ะ เราก็มาพูดถึงธาตุไม้กันนะครับ ธาตุไม้เนี่ยมันเข้ามาเป็นเสมือนตัวธาตุ support ที่นำรูปแบบการเล่นแบบใหม่ขึ้นมา ก็คือการเล่นแบบ Pure Transformative Reaction ที่รุนแรงกว่าเดิมมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบ Hyperbloom หรือ Burgeon ก็สามารถเล่นได้ในหลายๆสถานการณ์ โดยทำค่าพลังอย่างเดียวก็คือค่า อี เอ็ม หรือค่าความชำนาญธาตุเท่านั้น ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะมีเหมือนกันครับ ตัวที่ทำค่า อี เอ็ม อย่างเดียวก็คือตัวละครธาตุลม แต่ damage เนี่ยมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทาง Hoyoverse เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ธาตุไม้ดูโกงเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดจำนวนการโดน Hyperbloom ต่อครั้งของ monster หนึ่งตัว หรือการต้องใส่ตัวละครถึง สาม ธาตุเพื่อให้ทำ Reaction Hyperbloom หรือ Burgeon ได้เป็นต้นครับ ทีนี้เนี่ยพอธาตุใหม่เข้ามาสิ่งที่ตามมาแน่นอนก็คือตัวละครใหม่ๆครับ มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวของเทพไม้นาฮิดะ ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นตัว sub ดี พี เอส หรือ support ที่ดีที่สุดแล้วของธาตุไม้ในตอนนี้นะครับ หรือการเอาเอาไฮแทมเข้ามา ซึ่งเป็นตัว damage ไม้ใหม่ที่เล่นสนุกและเก่งมาก หรือแม้กระทั่งการนำทิกนาริเข้ามาในตู้ถาวรที่ถือเป็นตัวที่โดดเด่นที่สำคัญที่สุดจนถึงตอนนี้ที่ผมทำคลิปก็คือ patch สามจุดห้า เนี่ย ผมมองว่ายังไม่มี monster ตัวไหนใน Abyss สักตัวที่ทำให้ธาตุไม้เล่นไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งทำให้หลายๆคนเริ่มพูดออกมาว่าธาตุไม้เนี่ยจะเป็น meta ใหม่อย่างแน่นอน แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยครับ เพราะอะไร เพราะอย่างแรกที่เราต้องพูดเลยคือ Genshin Impact เป็นเกม Free to Play ที่หารายได้จากเกมกาชาครับ ดังนั้นเนี่ยทางเกมต้องทำตัวละครใหม่ให้น่าเล่น และมีการอวยตัวละครตัวนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กาชามานะครับ ก็จะมีหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการ buff Abyss ให้ตัวละครที่อยู่ใน banner เนี่ยเล่นง่ายขึ้น ซึ่งต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับว่ามันเป็นธรรมชาติของเกมกาชาทุกเกมอยู่แล้ว เพราะถ้าเขาขายกาชาไม่ได้ เขาก็จะไม่ได้เงินเนอะ หรือถ้าเขาออกแบบตัวละครไม่เก่ง ไม่สามารถเล่นได้ แม้ตัวละครจะสวยขนาดไหนก็ตาม ผลสุดท้ายก็ไม่มีใครกดตัวละครตัวนั้นมาเล่นอยู่ดีครับ สำคัญที่สุดที่ผมจะพูดเรื่องของ Meta ก็คือ Meta เนี่ยมันเปลี่ยนไปทุก patch ตาม Spiral Abyss นั้นๆ ดังนั้นผมมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวไม้ก็จะถูก nerf ลงไปตามกาลเวลาเรื่อยๆ เหมือนกับตอนที่ไรเดนโชกุนหรืออายากะเข้ามาในตอนแรกๆก็จะเก่งมากๆ แล้วก็จะค่อยๆถูก nerf ให้มา balance ตาม Spiral Abyss ไปในที่สุดครับ อย่างไรก็ตามเราก็ยังมองข้ามไม่ได้เรื่องที่ damage ของธาตุไม้เนี่ยมันทำได้เร็วมากและมันทำได้สูงในช่วงต้นเกมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นการช่วยเหลือผู้เล่นใหม่ให้สร้างทีมได้เร็วขึ้นไต่ Abyss ได้เร็วขึ้น เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยกว่าเราจะเริ่มผ่าน Spiral Abyss กันได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร เพราะเราต้องบิวตัวละคร บิวทั้งอาวุธและบิวทุกอย่างนะครับ แต่ตอนนี้เราก็แค่ทำลิซ่าเป็น อี เอ็ม ล้วน ทำบาบาร่ามาหนึ่งตัว แล้วก็ทำ เอ็ม ซี พืชมาเล่นเพื่อทำ Hyperbloom ก็สามารถที่จะไต่ Abyss ขึ้นชั้น แปด ชั้น เก้า ได้เลยอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวช่วยใหม่ที่จะทำให้ผู้เล่นใหม่ๆมาแล้วสามารถก้าวกระโดดขึ้นมาใน Spiral Abyss สูงๆได้เร็วขึ้นนะครับ และก็จะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยมีกำลังใจและก้าวไปจุดที่ผู้เล่นเก่าเราอยู่กันเนี่ยได้เร็วขึ้นครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะครับ ใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ หรือถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบคลิปแบบนี้ ผมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ หรือถ้าอยากมาพูดคุยกับผมตอนผมไลฟ์สด ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ตอนไลฟ์นะครับ โดยผมเนี่ยจะไลฟ์อยู่ในเพจ Facebook หมีเหงา Channel นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมีไลฟ์หลักๆ สอง ช่วงเวลา ช่วงแรกก็คือช่วง สี่โมงครึ่งถึง หกโมงเย็น ผมจะไลฟ์เป็น Genshin Impact นะครับ และในช่วง สองทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มเนี่ย ผมก็จะไลฟ์เกมอื่นๆที่ผมเล่นในคอนโซลนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยเม้าท์มอยกันได้เสมอเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ